เครื่องเป่าลมพลังแรง เครื่องเป่าลม Aosheng EB หนึ่งพันแปดร้อย ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สอง จังหวะ ขนาด เจ็ดสิบห้า ซีซี หรือประมาณ สี่ แรงม้านะครับ ลมแรงมาก ด้วยพลังเครื่อง สี่ แรงม้านะครับ เป่ากองใบยาง ใบมะม่วง ใบไม้แห้งๆเนี่ย แป๊บเดียวโล่งครับ ไม่ต้องยืนเป่าซ้ำให้หงุดหงิด ถังน้ำมันจุได้ สาม ลิตรนะครับ ทำงานยาวๆกันเลยครับ เป่าไปเพลินๆรู้ตัวอีกทีใบไม้หายเกลี้ยงแต่เหงื่อเพิ่งออก เอ้าโหเธอหวังเกียบ น้ำหนักเครื่องประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ แต่ว่าเป็นแบบสะพายหลังไม่ต้องถือให้เมื่อยมือกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ ปล่อยให้ไหล่ทำงานแขนเอาไว้ยกกาแฟดีกว่าครับ ถ้าพี่ๆต้องการเครื่องเป่าลมสักตัวที่แรงดีนะครับ เอาไปใช้ในไร่ในสวนหรือว่าสนามหญ้าหน้าบ้านหรือลานบ้านเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยครับผม ถ้าหากว่ากลัวเอาไปและใช้งานไม่เป็นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าพนักงานเราเนี่ยทั้งประกอบให้และสอนใช้งานก่อนออกจากร้านแน่นอนครับ ถ้าสนใจสอบถามสั่งซื้อสามารถคอมเมนต์หรือทักแชทได้เลยนะครับ